อาเพชรพารวยสวัสดีพี่สุผู้สุคนครับผม มาแล้วพี่น้องลาวพัฒนาของปู่โคราช ลาวพัฒนาปู่โคราช วันพุธที่สอง กรกฎาคมสองห้าหกแปด เบิ่งมือวันจันทร์กันพี่น้อง เลขบนมันออกหกเจ็ดสามเลขล่างก็คือห้าหกได้อพี่น้องเด้อ ของปู่โคราชนั่น ของปู่โคราชเขาตะเลขวิ่งนะพี่น้องเขาตะเลขวิ่ง จับคู่ก็มีแต่แค่เจ็ดสองเนาะเลขออกเจ็ดสามเนาะพี่น้องเนาะ บ่เขาเด้อพี่น้องเด้อแต่เลขวิ่งปูเขาเจ็ดพี่น้อง เลขวิ่งเขาเจ็ด จับคู่ ก็มีแต่ เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเลขออกเจ็ดสามเนาะพี่น้อง เอามาตามกันต่อ ปู่โคราช สอง หกแปด วิ่ง วิ่งลูดบนล่าง แปดกับสอง ปูเน้นที่แปด จับคู่ แปดศูนย์ เจ็ดศูนย์ เก้าศูนย์ แปดสอง เจ็ดสอง เก้าสอง แปดหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง เก้าหนึ่ง เก้าคู่ เก้าคู่บนล่างไปกลับ มาเบิ่งตัวเน้นมาเนี่ย เน้นติดแปด แปดศูนย์ แปดสอง แปดหนึ่ง ตัวเน้นได้พี่น้องได้เน้นติดแปด เก้าคู่บนล่างไปกลับ เอาพี่น้อง มาทวนอีก ลาวพัฒนาปู่โคราชวันพุธที่สองกรกฎาคมสองห้าหกแปดนี่ บนล่างนี่ปู่ให้แปดกับสองเน้นแปดล่องสองเด้อพี่น้องเด้อ ส่วนจับคู่นี่ก็มีอยู่เลขอยู่สามหลักเนาะพี่น้องเนาะ บนล่างไปกลับเนาะพี่น้องมีแปดศูนย์เจ็ดศูนย์เก้าศูนย์ แปดสองเจ็ดสองเก้าสอง แปดหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าหนึ่ง เด่นที่แปดศูนย์แปดสองแปดหนึ่ง บนล่างไปกลับได้พี่น้องเด้อเฮาก็แคปหน้าจอเอา ถ้ามักกระจัดถ้าขัดกระผ่านพี่น้องไม่ชอบก็ผ่านตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะพี่น้องเนาะ ดูเพื่อความบันเทิงอย่าไปซีเรียสนะพี่น้องว่าเลขหลายตัวหลายคู่เอาตัวตัวเขามักตัวเขาชอบมันละ เอา ตามนั้นครับผม กราบขอบพระคุณปู่โคราชได้ที่แบ่งปันแนวทางลาวพัฒนา ขอให้พี่น้องเฮาโชคหมานแห้งๆปังๆกันสู่ผู้สู่คน ก็จะเริ่มฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพชรพารวย สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม